เฮ้ยอะไรติดขาวะ
กะเพราหมูป่าครับ
นี่จับจับไม่ได้
ทีนี้ไม่ต้องไปเบิกอีก
ของข้างเกือบบินออกอ่ะ
เอาคารถ
ตัว
กูว่ายังตีขาออกเลยธรรมศาสตร์อายุ
เออ
หายแล้วไม่ได้เหลียวอ่ะ บอกแล้ว หายตายแล้ว
รู้ตัว
รู้ว่าโคตรใจง่ายมันแมงลอยคนด้วยหาคลิปคนละ ไปตอนไปกวนแบบ
มีมีนี่ยัง พี่เอานี่มาปลอบใจพี่เอาได้ มีใครเลย
โอ้โหวัดวน
อ๋อ
วัดวน เดโทน่า
หมูเยาวไหมหมูเปลี่ยนยางเลยวะ
นี่
หมูเก็บรถโค้งอ่ะโค้งนั้นอ่ะก็หักออกจิ๊บอ่ะ
ผัดเผ็ดหมูป่าครับ
หักจริงๆอ่ะนะ
หมูบอกเอ้ยแบบนิดเดียว
ของ ของหลังกระบะนี่ตู้ไปอยู่มุมเดียวกันหมดเลยเอาไม่พ้นไม่หมดไม่หมดไม่หมด เลย เฮ้ย
แซ่บ
มันไม่เห็นอยู่ว่ามันนั่นโอ้เห็นแล้ว
ก่อนเข้าโขกแก้วแหละ
เออ
ก่อนเข้าวัดอ่ะ
เออ
ดีแล้วเว้ย กินยากข้างทางอ่ะเรียบร้อยเลย
ได้หมูป่ามาจากไอ้
ไอ้คนข้างหลังไม่เห็นคนหน้าไม่เห็น
ท่าตะเกียบ เขื่อนสียัด
ของคุณลูกเลยนะตรงนี้
อันนี้เป็นทีมงานเรานะครับ พี่โก้ เป็นเชฟครับพี่โก้วันนี้ ทีมงานเอสอาร์ลอยลม
กันหลุดไปกัน
เป็นเชฟครับ
น้อยล่ะ
นู่นทีมงานเรา กำลัง รังสรรค์อาหารขึ้นอยู่ครับ อู้เจอพริกแกงแดงเลยเนาะครับ หอมกรุบเลยบัด
เออนี่เหรอ
ยักยักเอาถาดไป ล้างให้หน่อย
อืมแซ่บ โอ้นั่นนั่นเครื่องเฮาอยู่พุ่นนะ เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
เอาลงช่อง YouTube เลยได้นี่ครับ
หน่อย
<coughs> หอม
น้อยหน่อย
มาเลย
แดนอีสานนั่นแหละ
เฮ้ย
อืม
โอ้
กำลังโคบ
แปดเลย อันนี้ต้นเจดีย์
สีสันใดฮะ เอออันนั้นเครื่องเฮา เครื่องเคียงกำลังมา เครื่องเคียง
เว้ยใบมะกรูดลงก่อนครับ
นี่ กำลังรังสรรค์อาหารกินนะครับ
นั่นแหละ เหมือนเลย
เอา
ใส่นั่นไปก่อน
นี่
ใส่ไปเลย
อือ
เอาพอกันพอกัน
โอ้ ยหอมหอม
ได้เราขาวสองขวดก็คือ ได้นะ ไม่โดนเอง เรียกแก๊ปปุ๊บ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  โอ้ย พวกสายยุทธยาเข้ามาไม่โดนไง
โอ้ ริมถนนนะครับ
มีบรรยากาศ
บรรยากาศ โมโต จี พี เลยก็มี ริมถนน
เก้าแปด
โมโต จี พี ยักเอามะเขือมาใส่กัน
นี่มัน
นี่
เดี๋ยวมะเขือไม่สุก
service แพง
หอม
รถตีมัน service แพง
หมดเลยป่ะพี่ใช่ ใส่หมดเลย
แค่เดียวอยู่คันละล้านกว่าบาทอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้คันละสองสามแสนนึง เรียนน้ำมันเครื่อง
อืม ร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วแล้วบืนก็ได้คือรถเขาเนี่ยยางเป็นละหมื่นบืนก็ได้คือรถเขาเนี่ย
ร่วมด้วยช่วยกันครับ
อันนี้ที่หลังเลย
ไปเนี่ย
ฮะที่หลังเลยอันนี้
ถ้าพอตำรวจก็ไปที่ห้างเนี่ย
ที่หลังเนี่ย
อืม
แพง
หอม
อ่ะเป็นยังไง
เป็นยังไง
โอ้
เชฟ
เป็นยังไงพี่โก
โหเดี๋ยว
นัว
ใส่ไอ้นี่ก่อน
ขาดเรือยังบ่
นี่
นี่โอ้เครื่องปรุง
ต้องเงินถึง
อืม
ไอ้เบิร์ดละ
อืมใจเย็น
อืมหมดนัวเฮีย
ปากออกได้อีกเนี่ย
เอาก้อนจานหลอด
อืม
เชฟยังแยกอะไรเนี่ย
อืม
ที่สับไปอย่างเดียวนั่นเหรอโอ้ยปาก
อืม แซ่บๆครับแซ่บ
ถ้ายังเงินเสีย
ๆอืม หอมกรุบ กะเพรานี่ เป็นอะไร
อืมอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
อีกหน่อย
ยักอีกหน่อยอีกหน่อย
เอออีกหน่อย
อืมนั่นแหละ
โอ้ โอ้ อืม กินกับข้าวกินนะครับ กิน มาจากเขื่อนศรียัด
อืม
โอ้
เฮ้
ย
ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่งาม
อืม อืม
อืมแซ่บ
ใน
โอ้ ยักยักเติมอีกยัก
เติมอีกเติมอีก
เติมอีกเติมอีก
เติมอีกเติม
มันเยอะมันเยอะ
อืม
เอาฝาปิดไว้เอานี่ปิดไว้ก่อน
อืม อืม
อืมนัว
อืมบักเกลือเนี่ยแล้วมันจะกรอบ
นะน้อง
ยำกึ๊บคนเดียว
น้องนาว
มาเลยมาเลย
นี่ลงคอเลยเดี๋ยว
อืม
รสชาติ
นั่นแหละ
เกลือเอามาอยู่ได้ครับ
เฮ้ยใส่แล้วเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อย
นี่น้ำปลา
ตอนทำคนดูก็เปิดว่าตอนยำ
ยอดชิมตอนมึงมันหยาบป่ะ
แซ่บ
ยอด
เดี๋ยว
ชิมตอนมึง
ยัดก่อน
ชิมดู
ชิมตอนมึงหยาบป่ะ
ชิมดู
เอาหนัง ปลาเนี่ย เป็นบ้านเนี่ย
หยาบคือข่อยป่ะ
โอ้ เป็นไงไม่ยอด แซ่บโอ้
ไอ้
ในการ
โอเค
เอาเครื่องมา
ง่ายหมดเลย
ว่าไม่อันอันอันหนึ่งเหรอ
เฮ้ยเอาไปเลย
เอา อืม
เอาพอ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 อีกอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย
เติมสีสันหน่อย อืมเติมสีสันครับ
ไป สอง กะเพรากะเพรายัดกะเพรา
กะเพรากะเพรา เติมสีสัน อืมหอมหอม
อะไรใส่ไปเลยใส่ไปเลย
โอ
นั่น้แหละ
โอ้
อืม
สุดยอด
กินเรากินก็ดีแล้ว
หอมครบ
โอ้ อืมมาละกินมาละยักเชียมเลย เชียมชิ้นมันนี่
อยู่บ้านนี่ตรงนี้
อืม
นั่งกินเหล้าอยู่นี่ยางมันล่ะโก้ยโก้ยมาแล้วแซว
เอาสักชิ้นดิ
เอา
แซวเลยมาเนี่ยพวกเราอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้าง
เอาแวะเขานี่กิน เย็น
อืมเป็นไง
เหนียวไหมพี่
ได้ละ ไม่เหนียวนะ
โอ้สุดยอดเลย
ไม่เหนียวขึ้นเลยนะ
ขนมที่ไปร้านค้าว่า
หาถาดมาเลย
น้ำไม่เหนียวขึ้นเลย โอ้
เอา
โอ้
คุกเตะเขาเตะบอลใช่ไหม
โอ้
มันกูทั้งถนนน่ะ อ้วนน่ะมึงแล้วก็ลุกขึ้นอีอีอีพอตายหมอน้ำมันแตกขาทีเลย
อืม อืม
อืม
หมูก็ตาย แต่เดี๋ยวนี้ประมาณหรอก
อืม
นี่แบะเลย
เออ
ขนาด
สุดยอดไปเชฟ เชฟกระทะ ไปครับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ อืม
ยอดยิ้วเขาแล้วไป
โอ้ครับพี่พี่โจจิ้มเนี่ย
ไหนเชฟ
จิ้มนะครับ เป็นยังไงเนาะ
อีกามาขนาด
เฮ้ย
โดนลิขสิทธิ์อีก
มา